สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้พาทุกท่านเดินชมบรรยากาศตลาดอินดี้ ปิ่นเกล้านะคะ อยู่ใกล้ๆกับ สถานี รถไฟฟ้า MRT บางยี่ขันนะคะ ก็เป็นตลาดที่มีของกินที่น่ากินมากๆ แล้วก็จำนวนมากของร้านอาหารด้วยค่ะ ก็ คลิปวิดีโอนี้ก็เก็บภาพบรรยากาศโดยแอดเนียงบ้านทุ่งแอดเนียงเมืองกรุงค่ะ นี่อันนี้ข้าวเหนียวมะม่วง สวยดูน่ากินมากๆค่ะ เป็นตลาดที่มีร้านอาหาร ร้านขายของกินเยอะมาก บอกสังเกตนะคะเยอะมาก ดูน่าอร่อยทุกร้านเลยค่ะ เดินทางก็สะดวกนะคะ อยู่ติดกับสถานีรถไฟฟ้า MRT บางยี่ขัน ก็ ช่วงเย็นๆซื้ออาหารเสร็จก็มี บริเวณให้นั่งทานในตลาดได้เลย หรือจะเดินช็อป ซื้อแล้วก็ เอากลับบ้าน นี่อันนี้ก็น่ากินค่ะ มีบอกราคาไว้ทุกอย่างเลยค่ะ ปิ้งย่าง อันนี้เป็นของทอด มีทุกประเภทของอาหารเลยค่ะ ก็ขอบ พระคุณแอดเนียงบ้านทุ่งแอดเนียงเมืองกรุงกับคลิปวิดีโอ ที่นำมาฝากกับช่องของ SP พรพร Family นะคะ พาทุกท่านชมเพลินๆกับร้านอาหาร ของตลาด อินดี้ปิ่นเกล้า อันนี้บรรยากาศตอน ค่ำๆค่ะ ตลาดนี้ก็เปิดจนถึงเที่ยงคืนเลยนะคะ 5 โมงเย็นถึงเที่ยงคืนค่ะ อยู่ใกล้ๆก็เดินทางสะดวกค่ะ อยู่ติดกับ สถานีรถไฟฟ้า เดินทางสะดวกมากนี่ร้านอาหารบางร้าน มีคนต่อคิวกันยาวมากๆ แสดงว่าร้านอาหารร้านนี้ของอร่อยแน่นอน ก็มีให้เลือกสรร หลายอย่างห่อหมก ก็สามารถ ไปเดินเที่ยวเดินช็อปเดินหาของกินหาของทานกันได้สะดวกสบายเลยค่ะ นี่ก็เป็นทะเลเผามีกุ้งเผา แอดเนียงเมืองกรุงก็พาเดินชม นี่มีลานให้นั่ง กินนั่งทานสะดวกสบายเลยค่ะ อันนี้เป็นร้านยำนะคะ ยำมีทุกอย่างให้เลือกสรรค่ะ ยำขนมจีนยังมีเลยค่ะ ก็ครบครันในตลาดอินดี้ปิ่นเกล้า ใกล้กับ MRT บางยี่ขัน คลิปวิดีโอนี้ก็ขอบพระคุณเอสเนียงบ้านทุ่งเอสเนียงเมืองกรุงอีกรอบหนึ่งค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนะคะ สวัสดีค่ะ